ช่วงศิลปินบันเทิง ศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ ลูกสาวนะคะธิดาน้อยมมส น้องแอ้มชลธิชา สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน พิชชี่ปี 1 นะคะ ว้าวนะคะกับเพลงจื่อบ่นะ <laughs> พวงมาลัยล้นหลามล้นคอนะคะ ปังมากลูกสาวนะคะ จำไหม จำไหม จื่อบ่วะนะ <laughs> ขอบคุณแม่เล็กมากเลยเด้อจ้า น่ารักมากมาก
ได้เป็นคนฮักเป็นดังก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดังซื่อมือ
จื่อบ่นะคะ จำไหม
เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบอกเดียว บอกเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ได้เป็นคนฮักตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็นคนฮักเป็นดังก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดังซื่อมือเอาใจไปหาหม่องเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบอกเดียว บอกเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่
ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ ไม่ว่าร้องเพลงอะไรนะคะ ลูกสาวก็สุดยอดนะคะ เสมอนะคะ น่ารัก ทั้งสวยทั้งเก่ง ธิดาน้อย มมส ของเรา ขวัญใจมหาชน ขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่ ขอให้หนูมีคนรักมากมายตลอดไป ดูแลสุขภาพด้วยนะ สาวน้อยคนเก่ง ทั้งงานทั้งเรียนนะคะ ธิดาน้อย มมส นะ พิชชี่ปี 1 เอกหมอลำ ร้องเพราะเพราะนะคะ ไม่มีตกนะคะ เสียงไม่มีตกนะคะ สวยใสนะคะ ขวัญใจมหา